สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็ผู้ชมที่ผ่านทางเข้ามารับชมในช่องมั่วซั่ว Channel ครับ วันนี้ก็อีกวันหนึ่งนะพบกับนาทีเช่นเคย ก็เพิ่งเลาะไอ้ตามคลองนี่แหละนะครับ สำหรับวันนี้นะ ตอนนี้ก็เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีครับ ปลาไม่ขึ้น เดี๋ยวเราย้ายจุดกันครับท่านผู้ชม อ่าน่าจะไป จุดที่อ่าได้ปลานิลคลิปก่อนนะครับที่ไอช่อนหลุดนะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นเลยครับไปครับลุยกันสำหรับวันนี้ มาลุ้นกันว่าจะหมานสักกี่ตัวนะ ไป ลุย เรียบร้อยครับหงายเงิบ ร้อยละ มาละมาละตัวแรก โอ้ย โอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น ดิ้นจะดิ้น นี่แหละครับ น่าจะประมาณอยู่ที่ เก้าขีด เก้าขีดได้ตัวนี้ ปลาไม่ขึ้นเลยครับ ร้อน ดู หาย น้ำก็จะออกขุ่นๆนิดนึงนะท่านผู้ชมนะ ย้ายมาหลายจุดแล้วปลาไม่ขึ้นครับ ก็เลยว่า ช่วงเช้านี้ก็จะเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อน เพราะว่าร้อนเหลือเกินครับเดี๋ยว เดี๋ยวจะเป็น ฮิสโตกเอานะครับลมเป็นแรงอีกไม่คุ้ม โอ้ยเหนื่อย หายากมากปลาช่วงนี้ เดี๋ยว ช่วง เย็นๆครับประมาณสักสามโมงเนาะสามโมงสามโมงกว่า จะลองไปหมาย อ่างเก็บน้ำห้วยหลวงครับ ไปต่อไอ้ช่วงเย็นตรง อ่างห้วยหลวงอีกรอบหนึ่ง สำหรับเช้านี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับกับ ปลานิลหนึ่งแต้ม ไปพักผ่อนก่อน โอเคใครที่เข้ามาดูคลิปนี้จบแล้วชอบถูกใจนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านผู้ชมนะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องมั่วสั่ว Channel แล้วเรากลับมาเจอกัน ช่วงเย็นครับสำหรับวันนี้ตัวผมเองก็ต้องจากลาไปก่อนสวัสดีครับ ถือว่าหนึ่งแต้มครับ พอมีลุ้น